อยากเข้าไอ้แดง
อืม เข้ามา อ๋อ ถือไมค์ไหม ไปพูดด้วยเด้อ
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็ด เป็ดหลายมากเลยนะ อุ้ย อะไรเนี่ย เอามาทำอะไรเนี่ย สิขึ้นได้อยู่บ่ ล้อรถใหญ่ปานนี้ เป็ดตัวน้อยคือสิขึ้นได้ มันขึ้นบ่ได้
ไปดูอะไร
แนมทำไม แนมทำไม ไปดูเป็ดค่ะ เดี๋ยว ไปทางไหนอ่ะ อ้าว ไปทางไหน จำทางไม่ได้ ไปทางไหนดิ อุ้ย ไม่ได้ไล่ พ่อ อันนี้น้ำเล่นมันเหรอ แต่มันมาเล่นอ่างสกปรก พ่อ ทำไมไม่อุ้มมันเข้ามาหน่อย ทำไม มันไม่ได้อยู่กับพวกนี้ ไม่เชื่อ ไม่น่าจะเชื่อ ว่ามันเป็ดจ้า มีเป็ดกับไก่ด้วยจ้า <laughs>
ไปนับไก่ด้วย มีกี่ตัว นับเป็ดมีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้หก เป็นสลาม แต่ว่าหัว โอ้ย หัวมันคือ <laughs> เออ อีหยังอ่ะ มันเฮ็ดหยัง มันคือหัวเขียว <laughs> พ่อ ถ้าไม่เชื่อมาดู มันหัวเขียว
ไปดู ไปดู ไปนับไก่ด้วยไป
ไก่มีหนึ่ง สอง สาม
ไปจับมาดูตัวหนึ่งดิ
ได้ ถือ
เอาปืนมา ถือไม้ไปเลย
มา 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 ไก่ตัวหนึ่ง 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 รอนะ ไม่รอดแน่ ฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะ
มาดู มาโชว์กล้องดู โน่น โน่น ไปยืนตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไป
เก่งไหมล่ะ
เอาตัวใหม่ ไปเอาตัวใหม่
เอ๋เย่ เย่ เย่ เอ้า ขุดรูให้หยัง บอกว่าอย่าขุดรู เขามันสิเหี่ย เขาหนูมันสิเหี่ย อุ้ย ขอจับเป็นแน่เด้อ ไปตัวหน่อยๆ เอง ให้อุ้มนะ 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 อุ้มนะ อุ้มนะ ให้อุ้มนะ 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 มาอุ้มก็ได้ ให้อุ้มนะ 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 มา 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 จับตัวไหนก็จับ พ่อล่อทางนู้นนะ ใช่ไหม ถ้ามันไปทางนู้นล่อมันนะ ใช่ไหม ล่อ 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 แต่ว่าก็ล่อ มันไปเขาทำแบบนี้ ค้อนมาดิ โหเอาค้อนมาดิ เร็ว เอาค้อนมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาตัวใหม่ก็ได้
ว้าว พ่อจะไปเที่ยว
ไปหาแม่ ใช่ ครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับผม พาสัมผัสบรรยากาศลมหนาวๆ ตอนเช้าๆ นะครับ เท้าความก่อนนะครับผม พื้นที่หม้องนี้ที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้มันเป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นหม้องตากปลาแก้ว ที่ผมเคยลงคลิปให้เบิ่งในช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์คือกันนะครับ เป็นรัตน์ ปราสาทศิลป์ Official นะครับ เป็นหม้องตากปลาแก้ว แต่ว่าคิดว่าน่าสิบ่ได้ตากแล้วนะครับ ก็เลยรื้อออกนะครับ รื้อออก รื้อออก บัดนี้ก็เริ่มทำความสะอาดนะครับ ก็เลยมีความคิดว่า พวกเป็ด พวกไก่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมสิเฮ็ดคอกให้มันอยู่นะครับ เฮ็ดคอกให้มันอยู่ บัดนี้พื้นที่มันน้อย มันเล่นน้ำบ่ค่อยสะดวกปานใดนะครับ ก็เลยคิดว่าอ้อมนะครับ เอาผ้าเขียว ผ้าเขียวเนี่ยก็คือเป็นผ้าเขียวที่เราตากปลาแก้วนั่นล่ะครับ เอามาอ้อมแล้วก็เพิ่มพื้นที่ให้มันได้รีแลกซ์ ผ่อนคลายแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ว่าสิเป็น เป็ดมันมักน้ำอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันอยู่ในคอกมันก็เล่นได้บ่ค่อยสะดวกปานใด เพราะว่าในคอกมันแคบนะครับ บัดนี้ก็ เราก็ใช้เป็นกะละมังนะครับ ใช้เป็นกะละมัง บัดนี้ออกมาข้างนอกผมใช้เป็นถังปูนเลย ใช้เป็นถังปูนให้มันเล่นเลย แต่บ่รู้ว่ามันสิเล่นบ่ เพราะว่ามันบ่คุ้นนะครับ มันไม่คุ้น มันก็เล่นนำกะละมังคือเก่านะครับ มันบ่คุ้น เนี่ยได้เห็นเหมือนกับ มันก็โอเคอยู่เดะ เพราะว่ามันเพิ่มพื้นที่ให้มันรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับ ให้มันย่างเล่น เบิ่งจากลักษณะ ก็คือตอนเช้าๆ คันมันอยู่ในคอกเนี่ย คันมันอยู่ในคอกนะครับ มันก็สิบ่ได้พ้อแสงแดด หรือว่าสัมผัสลมอิหยังนะครับ แต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่ามันออกมาอยู่ทางนอกนะครับ เพิ่มพื้นที่ให้มัน มันก็ มันได้รับแสงแดด มันได้อาบแดด มันได้อาบแดด บัดนี้ก็คือเบิ่งจากลักษณะที่มันทำตัวนะครับ เหมือนกับว่ามันได้รีแลกซ์ร่างกาย มันประมาณว่าเล่นน้ำแล้วก็อาบแดดประมาณนี้นะครับ บัดนี้ก็สิเลือกแบบว่า ก็ให้อาหารอยู่พี้เลย ให้อาหารอยู่ตรงนี้เลย ตอนค่ำก็ให้มันเข้าคอกไปนอนนะครับ ตอนเช้ามาก็ให้มันสัมผัส ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ลมหนาวห่วยๆ นะพี่น้องครับ นะครับ พากันหนาวแล้วบ่น้อทางพู้น ทางนี้หนาวแล้วนะครับ ลมหนาวแล้ว น่าสิเบิดฝนล่ะ เนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ที่เราปล่อยออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผมต้องบอกจั่งซี้ครับ ก็คือผมต้องเลี้ยงในคอกนะครับ ผมปล่อยไม่ได้ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเป็นลำธารนะครับ เป็นลำธาร เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยเลี้ยงไปรอบหนึ่งนะครับ ไปชุดหนึ่งแล้ว คือมันเล่นน้ำ มันไปเล่นน้ำหลังบ้านนะครับ มันลอยไปเลยนะครับผม ลอยไป หายไปเลย <laughs> นะครับ บัดนี้ก็ เพราะว่าตอนนั้นก็กล้าเว้าได้อยู่ว่า เอาเป็ดมานั่น มันโตใหญ่ ใหญ่เติบละนะครับ บัดนี้มันเล่นมันไหลไปเลย เพราะว่าหลังบ้านผมเนี่ยมันเป็นลำธารแบบน้ำไหลนะครับ ไหล จักไปโผล่ไสละนะครับ คือปล่อยแล้วย้านมันไปเล่นแล้วก็หายไปเลยนะครับ เราก็เลยเลือกจั่งซี้นะครับ แล้วบัดเนี้ยปีกผมก็ตัดข้างหนึ่งนะครับ ย้านมันบินนะครับ เป็ดเทพ แต่ว่าเป็ดไข่เนี่ยผมไปตลาด ไปเห็นนะครับ สิตายแหล่บ่ตายแหล่เดะ แบบ ก็คือคนเขาเอามาขายล่ะครับ นะครับ ก็สงสารก็เลยซื้อมา บ่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ เบิ่งบ่ออกนะครับ ก็เลยซื้อมาก็จั่งใดก็ช่างหัวมันนะครับ เป็นเป็ดไข่นี่หกตัว แต่บ่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ว่าเป็ดเทพนี่ห้าตัว เลี้ยงไว้เบิ่งนะครับ เลี้ยงไว้เบิ่งนะครับ คันมันขยายพันธุ์ก็จั่งว่ากัน เลี้ยงพอได้มีว่า เรือนเราก็มีเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ประมาณนี้นะครับ ไก่ก็เป็นไก่บ้านส่วนหนึ่งนะครับ ไก่ป่าส่วนหนึ่งนะครับผม นะ เดี๋ยวผมหันแพนกล้องมาให้เบิ่ง เห็นบ่ เนี่ย ตัวนี้เป็นไก่ป่านะครับ หูมันขาวๆ นะครับ เนี่ยที่มันขันเนี่ยนะ เป็นไก่ป่า ตัวนี้งามครับ แบบนี้มีอยู่สองตัวนะครับ มีอยู่สองตัว ส่วนมากจะเป็นไก่ป่านะ ไก่ป่า แม่นั่นเป็นไก่บ้านอยู่ แต่ว่าพ่อเป็นป่านะครับ ก็เลยประมาณนี้ ไก่แจ้ก็มีนะครับ ไก่แจ้ก็มีคือกัน ก็เลี้ยงรวมๆ เลยนะครับ โอ๊ย ก่อนหน้านี้หลายครับ คันหมาบ่เอาไปกิน <laughs> ถ้าหมาไม่จัดการเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็คือนอนในต้นหมอกต้นไม้ไปเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า สะดวกหมา แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เพิ่น เราต้องบอกเพิ่นนะครับ ให้เจ้าของหมาเพิ่นเอาหมาไปปล่อยแล้วล่ะ เอาไปโผดแล้วบ่จักนะครับ บ่รู้นำเพิ่น เพราะว่าบ่เห็นแล้วนะ แต่มันก็มีตัวอื่นเปลี่ยนเจ้าของมานะครับ มันก็มีแล่นมาเรื่อยๆ แต่ว่าเราใช้แบบไล่เอา แต่มันก็มีมาเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าบ้านผมมันอยู่โล่งๆนะครับ มันก็บ่ได้มีหยังอันนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงปล่อย แล้วแต่มันหาอยู่หากินกันเอง ผมสิให้อาหารน่ะ ให้ข้าวน่ะ ก็คือตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ เช้าเย็น แต่ล่าสุดก็ผ่านมาอาทิตย์หน่อยๆนะครับ ก็หมามาคุบเอาไก่น้อยนะครับ ตายไปสองตัว ซึ่งเจ้าของเพิ่นใส่ เขาเอิ้นอิหยัง ใส่ตะกร้อ ตะกร้อปากหมานะ มันก็กัดบ่ได้ดอกนะครับ แต่ว่ามันคุบเอาไก่น้อย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่หลังบ้าน ก่อนนี้เป็นห้างตากปลาแก้วเต็มเลยนะครับ ได้รื้อออกหมดแล้วนะครับ รื้อเผาถิ่มเบิดละนะครับ เคลียร์ออกนะครับ ตัดหญ้า ตัดต้นไม้ออกแปนเบิดละนะครับผม ก็เลยอ้อม บรรยากาศมันก็เปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนญ้อนหยังก็คือ ตอนนั้นย่างมาหลังบ้านนี่เป็นห้างตากปลาแก้ว เต็มพื้นที่นะครับ บัดนี้หญ้ามันก็เกิดทางใต้นะครับ ซึ่งมันตัดบ่ได้นะครับ มันคาอันเนี้ย มันคาห้างตากปลาแก้วนะครับ ก็เลยคิดว่าคงสิบ่ได้ตากแล้ว ก็เลยรื้อถิ้มนะครับ โอ้ย แต่ตอนนั้น ตอนเฮ็ดหม้องตากปลาแก้วปีที่แล้วนะครับ แบบ หาไม้หาหยังมาเฮ็ดเบิดหลายนะครับ ตอนนี้รื้อแล้ว รื้อออกหมดแล้วนะครับ เฮ็ดหม้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ล่ะ เนี่ยหลายคนสงสัยนะครับ เป็นหยังเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เอายกตัวอย่างไก่นะครับ แบบเลี้ยงปล่อยนะครับ เลี้ยงปล่อยได้นะครับ เพราะว่าข้างบ้านผมเนี่ย บ่มีบ้าน ไม่มีเพื่อนบ้านนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ผมก็เลยเลี้ยงได้นะครับ หลังบ้านก็บ่มี ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนนะครับ ด้านหลังเป็นลำธาร ข้างบ้านซ้ายขวาเนี่ยไม่มีเพื่อนบ้านนะครับ ก็เลยเลี้ยงได้ตามอันนี้เลยนะครับ คันด้านขวามือนี่ ห่างจากบ้านผมไปเนี่ยก็ประมาณ 500-600 เมตรนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายนี่บ่มีเลย ฝั่งซ้ายนี่ยาวเลยนะครับ เป็นกิโลเลย ก็เลยสามารถแบบเลี้ยงไก่ได้
เข้ามาหน่อย
ไม่เอา ก็เลยสามารถเลี้ยงปล่อยได้เลยตามอันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ก็คือมันบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อน บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเขาก็โอเคแล้วนะครับ แต่คันมีเพื่อนบ้านด้านข้างด้านขวาผมก็บ่กล้าเลี้ยงนะครับ ก็ต้องเลี้ยงในคอกนะครับ เฮ้ย อีเหมียว อีเหมียวไล่ไก่เด้ ดีอย่างหนึ่งครับ ก็คือหมาแมวอยู่เรือน อยู่บ้านนี่มันบ่เฮ็ดไก่ ต่างคนต่างอยู่ นี่นะครับ บ้านเราก็ส่ำนี้ล่ะครับ แค่นี้ก็ จักสิว่าจั่งใด มันบ่มีอิหยังอธิบายนะครับ แค่นี้ก็ อธิบายบ่ได้ดอกนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใดที่สู้งานในเมืองกรุงนะครับ เพราะว่าผมก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ เกือบ 20 ปีนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ โดยที่ สิว่าจั่งใด โดยที่บ้านก็บ่ค่อยได้กลับนะครับ เทศกาลนี่ก็บ่แบบ ก็บ่ค่อยได้กลับดอกนะครับ กลับมาก็มื้อหนึ่งสองมื้อ เทศกาลก็ 3 ปี สามเทศกาล จั่งกลับมาบ้านเทื่อนะครับผม เพราะว่าส่วนมากผมใช้ชีวิตในกรุงเทพนะครับ ส่วนมากเทศกาลสิไปทางอื่นนะครับ สิไปทางอื่นซะมากกว่า ไปพักผ่อนนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้กลับมาบ้าน ลมหนาวนะครับพี่น้องครับ กล้องมันโยกนี่ก็คือลมพัดนะครับ ลมพัด แต่ก็บ่ทันฮอดขีดสุดปานใดนะครับ ลมหนาว หนาวเพิ่งเริ่มนะครับ น่าจะวันที่ 2 มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 นะครับ ที่ ไม่เชิงกับว่าหนาวนะครับ เพียงแต่ว่ามันเบิดฝนแล้ว ฝนมันเบิด ฝนมันสิถิ่มแล้วนะครับ เอาง่ายๆซะ <laughs> ฝนมันบ่ตก 2 มื้อแล้วนะครับ ก็เลยคิดไปว่ามันหนาวมาแล้วนะครับ แต่มันก็ลมหนาวล่ะ มื้อสองมื้อมานี่ลมหนาวพัดนะครับ <laughs> ไปฝนตื่นเช้ามาก็ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับ ครับ เล่นกับเป็ดกับไก่ไป บ่มีหมู่ในเขาเด้ ไปฝนน่ะ พื้นที่มันกว้างมันก็อันนี้ครับ นะครับเนี่ย เป็ดแหม เราสร้างพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นมันก็ มันได้รีแลกซ์ดีนะ เบิ่งจากลักษณะมันใช้ชีวิตอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ เพราะว่าคันมันอยู่ในคอกเนี่ย นั่งๆ นอนๆ อยู่นั่นล่ะครับ นะครับ เพราะพื้นที่มันแคบ แต่มันก็บ่ได้แคบจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณ 3 คูณ 3 นะครับ 3 เมตรคูณ 3 เมตรอยู่นะครับ ประมาณ 3 เมตรคูณ 3 เมตร มันก็บ่ได้แคบนะครับ <laughs> แล่นย่ำกัน ไปฟังเสียงลมก่อน เสียงลมพัดไผ่ ลมแฮงนะครับพี่น้องครับ ลมแรงนะครับ ลมหนาว ลมหนาวอีหลีแหละ ลมเย็นห่วยๆ เลย คันมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นฝนบ่มาก็คือไปแล้วนะ แต่เบิ่งลักษณะท้องฟ้านะครับ ไม่มีเมฆสักก้อนนะครับ น่าสิไปอีหลีแล้วล่ะนะครับผม นะครับ สวัสดีเด้อครับ สวัสดีผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาสัมผัสลมหนาวนะครับผม ลมเย็นห่วยๆ เอาพี่น้องครับนะครับผม ถือโอกาส โอ้ บ่เคยไลฟ์ บ่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ช่องนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์ ถือโอกาสไลฟ์แรก ในรอบจักปีวะ 3 ปีนะครับ ในรอบ 3 ปีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนนะครับผม ร่ำๆ รวยๆ นะครับผม เนี่ย ในรอบ 3 ปีเลยไลฟ์สดนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถือโอกาสไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนำกันคือเก่านะครับผม นะครับ แล้วก็ฝากแวะเข้ามาเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องครับ นะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ